อกไม้ ธูป เทียน น้ำอบน้ำหอม ไว้บริการท่านสาธุชน เป็นที่เรียบร้อย
มาไหว้ขอพรครับพี่น้องครับ ไหว้ขอพร
ถามว่า
หลวงพ่อพระใส
วางไว้ที่ตรงไหน
มาสรงน้ำเพิ่นนำนะครับ
พี่น้องท่านสาธุชนที่เคารพครับ
ขออนุญาตนะครับ ธูปเทียน
อยู่ที่ด้านหน้าพระอุโบสถนะครับ อามิสบูชา
หลวงพ่อพระใสนะครับ ขอพรนะครับ ให้
ซึ่งเป็นดอกไม้
เจริญรุ่งเรืองนะครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
ธูป เทียน
รวมไปถึงพี่น้องนำด้วยครับ
น้ำอบ
พี่น้องที่กำลัง
น้ำหอม จัดไว้เป็นชุดเรียบร้อย
ให้มีความสุข
ครบทุกอย่างตามที่ตั้งใจไว้
นะครับ
เรื่องอามิสบูชาเหล่านี้ ให้กับท่านสาธุชน พุทธบริษัท
นะครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จ้า ทีมงาน
เมื่อเดินเข้ามา
ไปไหว้เพิ่นซะก่อนเนาะครับ
ได้ยินประชาสัมพันธ์
นะครับ อยู่เทิงหมดครับพี่น้องครับ
ไม่ว่า
อนุโมทนา
จะเป็นพระมหาเถระผู้มีเมตตาอันหาที่สุดมิได้
แฟนคลับ
ได้มากล่าวมาบอกมา
ครับพี่น้องครับ ตอนนี้
สรงน้ำหลวงพ่อพระใส
อธิษฐานอยู่ครับพี่น้องครับ
เทศกาล
อธิษฐาน เอาเป็นหยังคือไห้ เป็นหยังคือไห้
บ่ได้ไห้
บ่ได้ไห้จังได๋นั่นเบ้
พ.ศ. นี้
โอ้ตาย
อยู่ที่ตรงใด
ควันธูปเข้าตาครับพี่น้อง
ระยะ
ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปสรงน้ำ
เป็นระยะ
เดี๋ยวไปสรงน้ำ
ตลอดไป
นะครับ หลวงพ่อพระใสนะครับ เดี๋ยวเราไปสรงน้ำ
เพราะว่า
แล้วไปพวกลูก ไปสรงน้ำ
คนเก่าๆ
เศร้าไห้ได้เนาะ ไปสรงน้ำปู่ครับ ควันธูป
รู้ดีว่าอะไรอยู่ที่ไหน
ควันธูปพวยพุ่งเต็มเลยครับพี่น้องครับ นี่นะครับ
แต่คนใหม่ๆ
ยามมื้อเช้านะครับ นี่คันเฮามายามมื้อคืนนี่ รุ่นหลาน คือสิคนหลายกว่านี้ครับ
รุ่นลูก
ไม่มาตอนเช้าพี่น้องครับ สอดแจ้งแล้วเฮาเลยมา
อามิสบูชา
ไปสรงน้ำปู่เพิ่นนะครับพี่น้อง
คือดอกไม้
มาเด้อพี่น้องเด้อ แฟนคลับ FC ครับ เดี๋ยวอาจารย์หลอยสิพาสรงน้ำปู่นำกัน
แล้วก็จะทำบุญให้ถูก
อยู่ดีมีแฮงนำกัน สุผู้สุคน สุขเย็นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
เทศกาลตรุษสงกรานต์ ณ พระอารามหลวง วัดโพธิ์ชัยของเรานั้น
มาพี่น้องมา
ที่ตรงไหนบ้าง
กวดให้แน่
บริเวณไหนบ้าง
จะสรงน้ำนำกัน
พี่น้องที่เคารพ
ผู้อยู่ทางไกลนะครับ
เรื่องนี้ประชาสัมพันธ์
นี่ครับหลวงปู่นะครับ
ต้องขอ
เดี๋ยวพาพี่น้องเฮ็ดบุญนำกันมื้อนี้ครับพี่น้องครับ
ที่ต้องกราบเรียนให้ทราบเป็นระยะ
ขอพรหลวงปู่นะครับ สงกรานต์ครับพี่น้องครับ
เป็นระยะ
เป็นน้ำมนต์นะครับ นี่เพิ่นว่าเป็นน้ำมนต์นะครับพี่น้องครับ ใส่หัวใส่หางได้นะครับ
จนกว่าแสง
พี่น้องเด้อ สรงพระก่อนเนาะนี่
ในวัน
สรงปู่นะครับ ปู่พระใสเพิ่นนะครับ
ซึ่งบางค
อาจารย์หลอยสิพาพี่น้องนะครับ
ก็
เบิ่งคลิปนี้นะครับ ได้ทำบุญสรงน้ำพระนำกันพี่น้องครับ ซุ่มเย็น ซุ่มเย็นเด้อพี่น้องเอ้ย
ของคุณแม่ ของแม่ของเรา คำว่าแม่นี้หมายถึง
อยู่ดีมีแฮง ซุ่มเย็น ซุ่มเย็นนะปู่เด้อ หมานๆ โชคๆ ร่ำๆ รวยๆ ปู่
คำว่าแม่
เดินทางไปไสมาไสก็ตลอดปลอดภัยเด้อปู่เด้อนะครับ
คำว่าพ่อนั้นเป็นคำที่สูง ในบรรดาคำทั้งหลายทั้งปวงนั้น
ก็ให้ชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ไปร้องไปลำ ก็ให้คนฮักคนหอมนะครับ
คือ
ได้ทิปได้มาลัยหลายๆ เด้อปู่เด้อนะครับ เอา
เป็นคำที่สูงสุด คำนวณขึ้นโดยวิทยาศาสตร์ไม่ได้
ครับ แฟนคลับ FC เพิ่นนะครับ
ก็คือคำว่า
สบายดีเด้อครับเด้อ
คุณแม่ครับ คุณพ่อครับ ซึ่งคำเหล่านี้
ครับผมพี่น้องครับ
ถ้าไม่
ทางหลวงกว้างใหญ่ ผู้อยู่ทางกว้างทางไกล ประเทศนอกประเทศหน้าเฮา
ไม่ได้ยินคำพูดคำนี้
เอา ขอบคุณครับ เอาไปใส่รถ เอาไปใส่รถ
คำว่า
ขอบคุณครับ นี่นะครับ แฟนคลับ FC เอาให้นะครับ เอาไปห้อยรถนะครับ
หรือว่าคุณแม่ผู้เป็นประชา
ขอบคุณมากนะครับ โอ้ แฟนคลับใจดีพี่น้องครับ เพิ่นให้เอาไปห้อยรถเฮานะครับ ว่าคันละพ่วง คันละพ่วงครับ เดินทางไกล มื้อนี้ไปอำเภอกมลาไสย
ก็มี
กาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อครับ โชคหมาน โชคหมานครับ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับ แฟนคลับ FC นะครับ เพิ่นยื่นพวงมาลัยให้อาจารย์หลอยว่าเอาไปห้อยรถเพิ่นว่านะครับ
ทุกคนได้
เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่นะครับ การสรงน้ำปู่นะครับ สรงน้ำพระนะครับ หลวงพ่อพระใสนะครับ แห่งวัดหนองคายเฮานะครับ ปุ๊กลุกเฮ็ดหยังอ่ะ
เป็นศรัทธา
ปุ๊กลุกทำอะไรเหรอ
เป็นหน้าที่
เอาน้ำมนต์ไปพรมรถ พรมหัว พรมหางเนาะ
เป็น
สาธุ
ใน
นี่
ความ
อาจารย์หลอยก็ได้แล้ว
ในศรัทธาของท่านเอง
เพิ่นเอาให้ เพิ่นว่าจะไปห้อยรถ
เมื่อได้ยิน
นะครับ ไปนำกัน ไปนำกันเนาะ
ไม่ต้องเกรง
ครับผม เอาพี่น้องนะครับ แฟนคลับ FC เฮานะครับ มื้อนี้ได้ทำบุญนำกันแล้วนะครับ ร่วมทำบุญกัน
จะเป็นเสียงพระมหา
หลวงพ่อพระใสหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ เอา อยู่ดีมีแฮง สุขเย็นนำกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ข่าวแจ้งข่าวให้ทราบ
พี่น้องก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาหลาย
ไม่ว่าเสียงนั้นจะเป็นเสียงของบุรุษเพศ ไม่ว่า
คนก็หลายพี่น้องครับ เอา สาธุบุญนำกันพี่น้อง สาธุบุญนำกันครับ
สตรีเพศคือของแม่
มื้อนี้นะครับ
ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย
คลิปนี้ ก็ขออวยพรอวยชัย
ได้เข้าใจ
เนื่องในสงกรานต์พี่น้องครับนะครับ
บุคคลที่เกี่ยวข้อง
นะครับเด้อนะครับผมนะครับ ซุ่มเย็น
ได้แจ้ง
ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย สุผู้สุคน สุขภาพแข็งแรงครับพี่น้องครับ
กองการกุศล
เดินทางไปไสมาไสก็ตลอดปลอดภัยนะครับ หาเงินหาทองก็ขอให้มันหมานนะครับ สมใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญ สาธุพี่น้องครับ เอา คลิปนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
ทรัม